5อันดับรถ Hypercar ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่แรงแต่โหดทั้งเทคโนโลยีดีไซน์และราคาที่ชนเพดานภาษีไทยกระจายบางคันแค่ราคาภาษีก็ซื้ออเวนทาดอร์ได้ 3 คันแล้ว อันดับที่ 5 Bugatti Centodieci ราคา 9 ล้าน USD หรือเท่ากับ 333 ล้านบาท ผลิตแค่ 10 คันในโลก เครื่อง W6 Quattro Turbo 1,600 แรงม้า0ถึง100 ใน 2.4 วินาที top speed ที่ 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาษีไทยบวกเข้าไปกับ 200%ราคาทะลุ 950 ล้านบาท นี่มันรถหรือคฤหาสน์บนล้อกันแน่วะ อันดับที่ 4 Rolls-Royce Sweptail ราคา 13 ล้าน USD หรือเท่ากับ 480 ล้านบาท มีคันเดียวในโลกสั่งทำพิเศษได้รับแรงบันดาลใจจากเรือยอชต์ภายในแต่งไม้แท้หนังแท้ ทุกจุดทำด้วยมือ ใช้เวลาสร้างมากกว่า 4 ปี บวกภาษีนำเข้าไทยทะลุ 1,300 ล้านบาท ไม่ต้องเอาไปแต่งแค่จอดก็แพงกว่าโชว์รูมทั้งตึก อันดับที่ 3 Pagani Zonda HP Barchetta ราคา 17 ล้าน USD หรือเท่ากับ 645 ล้านบาทไทย รถเปิดประทุน V12 7.3 ลิตร 789 แรงม้า ผลิตแค่ 3 คันในโลก ตัวถังคาร์บอนเบาทะลุโค้งมีคันหนึ่งอยู่ในคอลเลกชันของโฮราซิโอ พากานีเอง บวกภาษีไทยทะลุ 1,800 ล้านบาท นี่คือรถที่วิ่งไวพอๆกับราคาที่ขึ้นทุกปี และอันดับที่ 2 Bugatti La Voiture Noire ราคา 18.7 ล้าน USD หรือเท่ากับ 690 ล้านบาทไทย มีคันเดียวในโลกสร้างเพื่อรำลึก Bugatti Atlantic เครื่อง W16 8 ลิตร 1,479 แรงม้า ดีไซน์สุดคลาสสิกแต่ล้ำอนาคต รวมภาษีนำเข้าประมาณ 1,900 ล้านบาท นี่ไม่ใช่แค่รถแต่เป็นประติมากรรมเคลื่อนที่ที่แพงกว่าคอนโดทั้งอย่าง และอันดับที่1 Rolls-Royce La Rose Noire Droptail ราคา 32 ล้าน USD หรือเท่ากับ 1,180 ล้านบาทไทย สุดยอดงานคราฟต์ระดับโลก ภายในฝังนาฬิกา Audemars Piguet แรงบันดาลใจจากกุหลาบสีดำและสร้างแค่ 4 คันในโลก ราคารวมภาษีนำเข้าไทยแตะ 3,000 ล้านบาท นี่มันเอาไปขายรถซื้อคฤหาสน์ได้กี่หลังวะเนี่ย แล้วรถที่กล่าวมาแพงขนาดนี้อย่าว่าแต่ซื้อเลย แค่ฝันถึงก็ต้องผ่อนความคิด คันไหนโดนใจที่สุดเม้นไว้เลย และถ้าชอบคอนเทนต์สาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามกด repost TikTok repost ได้ IG ก็ repost ได้แล้ว กด repost ทั้ง TikTok และ IG เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า bye.